สวัสดีครับ วันนี้น้องยูจะมาแนะนำการใช้แอปมุมหมอพืชในการสั่งซื้อสินค้าครับ หลังจากเปิดแอปมุมหมอพืชแล้ว ให้แตะที่เมนูบัญชี เพื่อล็อกอินเข้าใช้งานครับ ใส่ user เป็นรหัสสมาชิก สิบ หลัก password คือเลข สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนของท่านครับ หรือเลข สี่ ตัวท้ายเบอร์โทรสำหรับสมาชิก ยู เอ็ม ผู้ใช้สินค้าครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นให้กดที่เมนูสั่งซื้อสินค้า กดเลือกสินค้าใส่ตะกร้ารถเข็น กดที่เมนูรถเข็นเพื่อดูรายการสินค้า สามารถใช้บริการเก็บเงินปลายทางได้ โดยกดเครื่องหมายบวกที่รายการ ซี โอ ดี จากนั้นให้กดที่ปุ่มตกลง สามารถกดปุ่มบันทึก คิว อาร์ Code เพื่อนำไปชำระเงินผ่านแอปธนาคารได้เลยครับ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มแล้วแนบสลิปได้เลยครับ หลังจากบริษัทตรวจสอบแล้ว จะมีข้อความแจ้งอนุมัติการสั่งซื้อครับ ตรวจสอบการสั่งซื้อโดย แตะที่เมนูบัญชี แตะเมนูประวัติการซื้อ จะมีรายการประวัติการสั่งซื้อของเราครับ แตะเมนูข่าวสาร ตรวจสอบเลขที่การจัดส่งสินค้าได้ในวันรุ่งขึ้นครับ สั่งซื้อสินค้าผ่านแอปมุมหมอพืช ง่าย สะดวก รับยูโอนิกสักขวดไหมครับ